สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงกำนัน ได้พาญาติธรรมเจ้าของที่ต้นมะพร้าว ที่ล้มแล้วฟื้นขึ้นมานะครับล้มแล้วฟื้นขึ้นมา ไม่มีใครทำอะไรกับท่านเลยนะครับ วันนี้มาชมบารมีนะครับ นี่ครับ ความสูงของท่านมาชื่นชมบารมี วันนี้มาทำลุงกำนันมาทำหน้าที่แทนแอดสมศักดิ์สนมนิวนะครับผม มีหน้าที่มาทำ มาชมบารมีของท่านปู่ ภูมิเจ้าที่ ซึ่งเจ้าของที่ได้มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ลุงกำนันก็เลยมา ชมบารมีท่านภูมิเจ้าที่ตรงนี้นะครับผม ดูนะครับลักษณะการล้มของท่านนะครับ ท่านล้มไปทางทิศเหนือ ซึ่งมันแตกต่างกับ จริงๆต้องล้มทางซ้ายมือนะครับต้นมะพร้าวในต้นนี้ เอียงมาฝั่งซ้ายแต่ว่าต้นนี้ล้มไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นตะงึดครับพูดตรงๆว่าเป็นตะงึดเลยภาษาอีสานเป็นตะงึดเลย <laughs> วันนี้พาทีมงานมา3คนนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แล้วก็บอกกล่าวแล้วต้องรอทำพิธีนิดนึงครับรอเจ้าภาพ เจ้าของสถานที่ญาติธรรมนะครับ เราไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้นะครับผมท่านก็เป็น FC ของสนมนิวและลุงกำนันด้วยนะครับผม อีกสักครู่นะครับตอนนี้เรากำลังเตรียมสถานที่เตรียมพื้นที่นะครับผม ให้ชมบารมีไปพลางๆก่อนนะครับผม ใหญ่มากสูงมาก เห็นอะไรก็อย่าทักนะครับเห็นเลขทักได้เห็นอย่างอื่นอย่าทักนะครับ ไม่งั้นกำนันวิ่ง <laughs> เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวลุงกำนันจะทำตอนนี้ทำวิดีโอ รอสถานการณ์รอเวลานิดนึงนะครับผม เพราะว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่มีใครไล่ไม่มีใครยุ่งนะครับผมสบายสบาย วันนี้ก็มีหมากพลูบุหรี่น้ำแล้วก็ของหอมมาถวายปู่ด้วยนะครับผมมาฝากปู่ด้วย มีหมากพลูบุหรี่น้ำ ทุกอย่างนะครับวันนี้ครบ เพื่อที่ว่าจะมาขอโชคขอลาภจากท่านปู่นะครับผมต้องรอติดตามนะครับรอติดตาม สักครู่สักครู่นะครับผม สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวอีกรอบนะครับผม ตอนนี้ ก็ ทาแป้งแล้วนะครับ ทาแป้งนี้ใครเห็นตัวไหนก็ดู ช่วยๆกันดูนะครับ บารมีชมบารมีท่านปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม ตัวเลขมาแล้วนะครับตัวเลขมาแล้ว2ตัว79เห็นตัวไหน ก็ส่งเข้ากลุ่มไลน์ด้วยนะครับ ช่วย กันปลดหนี้ อย่าอุบอิบคนเดียวนะครับอุบอิบไม่ได้ นี่ครับ ลุงกำนันพามาส่องต้นมะพร้าวที่ท่านล้มแล้วท่านคืนเองได้อัตโนมัตินะครับผม มีใครเห็นอะไรตัวบ้างไหมเนาะ ข้างล่างซ้ายมือนะครับ สังเกตดูดีๆ ข้างล่างซ้ายมือ ล่างซ้ายมือ ใครไม่มีตาในเห็นก็